จะดีกว่าไหมถ้ารถไฟฟ้าของคุณเป็นมากกว่ารถไฟฟ้าทั่วไป ขอแนะนำ LEONICS evback เครื่องชาร์จอัจฉริยะ ที่นอกจากทำหน้าที่ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าตามปกติแล้ว ยังเหนือกว่าด้วยฟังก์ชันจ่ายไฟสำรองฉุกเฉินให้กับบ้านของคุณ เมื่อไฟดับ evback เปลี่ยนรถยนต์ไฟฟ้าให้กลายเป็นขุมพลังงาน จ่ายไฟย้อนกลับเข้าบ้านแบบอัตโนมัติ ช่วยให้คุณและคนที่คุณรักมีแสงสว่าง หรือ แอร์อินเวอร์เตอร์ ใช้งานต่อจนกว่าไฟฟ้าจะกลับสู่ภาวะปกติ เท่ากับว่า evback คือเครื่องชาร์จ ที่ชาร์จรถก็ได้ สำรองไฟก็เป็น ด้วยเทคโนโลยีของเราทำให้คุณมั่นใจได้ว่ามีไฟฟ้าใช้แบบไม่สะดุด และยังใช้งานง่าย เพราะมีระบบบริหารจัดการพลังงานแบบอัตโนมัติ สลับการจ่ายพลังงานระหว่างชาร์จรถ กับจ่ายไฟสำรองให้บ้าน และเมื่อไฟฟ้ากลับมาจะตัดไฟกลับไปใช้ไฟฟ้าทันที ไม่ว่าจะเป็นวันที่แดดจ้าหรือในคืนที่มีพายุฝน รถยนต์ไฟฟ้าของคุณไม่ได้เพียงจอดชาร์จอยู่เฉยๆ แต่มันกำลังเตรียมความพร้อมเพื่อคุณ จ่ายพลังงานให้กับคนที่คุณรักในเวลาที่คุณต้องการ LEONICS evback Automatic Bidirectional อี วี Charger ระบบชาร์จสองทิศทางเพื่อชีวิตไม่มีสะดุด ชาร์จพลังงานแห่งอนาคต เริ่มต้นที่บ้านของคุณ